ครับเรามาอยู่กันในหน้าที่ 8 นะครับ หน้าที่ 8 ข้อที่ 1.3 ตรงนี้ ก็ยังอยู่ในเรื่องการหาปริมาตร การหาปริมาตรนะครับ สูตรการหาปริมาตรก็คือสูตรเดิมก็คือ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูงนะครับ ขอย้ายมา ตรงนี้ละกัน พื้นที่ฐานคูณความสูง ปัญหาของเราก็คือว่าเราจะให้ตรงไหนเป็น พื้นที่ฐานดี ถ้าเราให้ด้านล่างนะที่เราคุ้นเคย ด้านล่างตรงนี้ กับด้านบนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วด้านล่างเนี่ยมัน เรียบๆมันเป็นฐานเป็นพื้น แต่ข้างบนเนี่ยมันมีทั้ง ความสูงที่มากกับความสูงที่น้อยตรงนี้ จะ ใช้ด้านล่างกับด้านบนไม่ได้ ถ้าใช้ด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าเป็นรูปใหญ่ ด้านหลังเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กก็ไม่ได้ ข้อนี้ฐานของเราก็จะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้คือฐาน เพราะว่าด้าน ข้างขวากับข้างซ้ายตัวนี้มันเท่ากัน เราแรงเงาฐานไว้สักฐานหนึ่งแล้วกัน ไปแรงเงาอีกด้านหนึ่ง มันแรงเงาไม่ได้แหละ เพราะว่ามันอยู่ลึก เราจะมาหาปริมาตรกันตรงนี้ 3.5 ตรงนี้ก็ต้อง 3.5 ด้วย ตีกรอบไว้ก่อน แต่ว่าเรายังหาปริมาตรไม่ได้ เราต้องมาหา พื้นที่ สี่เหลี่ยมคางหมู ก็คือเป็นฐานนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ เจอบ่อยมากผลบวก ของ ด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณกับความสูง เศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ ด้านนี้เลย 3.5 กับ 2 ความสูงก็คือระยะที่มา ตั้งฉากระหว่างด้านคู่ขนานกันก็คือ 14 นะครับ เป็นระยะตั้งฉาก เอา 3.5 บวก 2 แล้วก็มาคูณกับ 14 นี่คูณ 14 ได้1ส่วน2คูณ 3.5 คูณ 2 ก็ได้ 5.5 คูณ 14 14 นะครับ เอา 2 ตัด 14 ก็ได้ 7 5.5 คูณ 7 ได้ 3 5 7 5 3 5 7 5 3 5 3 8.5 อันนี้หน่วยเป็นตารางนะครับ เราไม่ต้องเขียนก็ได้ เดี๋ยวเราไปหาปริมาตรเลย ต่อมาก็คือหา ปริมาตร พื้นที่เดี๋ยวมันไปทับกับข้อ 1.4 เรามาใช้ตรงนี้แล้วกัน ปริมาตร เท่ากับพื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานเอา ตัวเลขเมื่อกี้มาใช้ก็คือ 38.5 แต่ความสูงเมื่อกี้เป็น 14 แต่ความสูงตัวนี้จะไม่ใช่ 14 ความสูงของอันนี้คือระยะ ของ ฐานหนึ่งไปยังฐานหนึ่งก็คือระยะจากตรงนี้ จากด้านขวาไปด้านซ้าย ฐานขวาไปฐานซ้ายก็คือ 4.5 นะครับ เอา 38.5 คูณกับ 4.5 ใช้เครื่องคิดเลข คิดก่อนก็ได้เป็น 38.5 คูณ 4.5 173.25 ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์รบหน่วย โอเคครับ ไปข้อต่อไป ข้อที่ 1.4 ก็หาปริมาตรเหมือนเดิม เรายังอยู่ในหัวข้อปริมาตรคือพื้นที่ฐานคูณสูง แต่ข้อนี้ ดูแล้วเนี่ยโอ้จะหาพื้นที่ฐานของ ห้าเหลี่ยมเนี่ยค่อนข้างยากเลยเนี่ยเพราะมี 5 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 ใช่ไหม แต่ว่าข้อนี้เราไม่ต้องหา เพราะว่าโจทย์ให้มาแล้ว นี่โจทย์ให้มาแล้วดีเลย พื้นที่ฐานก็คือ 43.6 ก็คือตรงนี้เลย 43.6 กลายเป็นข้อง่ายเลยข้อนี้ ส่วนความสูงเนี่ยก็คือตรงนี้ระยะ ตั้งขึ้นไปจากฐานหนึ่งไปฐานหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเลข 13 นะครับ ก็ แทนสูตรเลยปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐานก็คือ 43.6 ความสูงก็คือ 13 ก็จะได้เป็น 43.6 คูณกับ 13 ได้ 566.8 อันนี้ตารางซมอันนี้ตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อเมื่อกี้ก็ตารางเซนติเมตร โอเคครับ 1.4 ไปต่อแล้วก็ไปที่ ข้อที่2 เสาต้นหนึ่งสูง10ฟุต เสาเป็นรูปหน้าตัดสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งยาวด้านละ8 ปริมาตรของเนื้อไม้ของเสาต้นนี้คิดเป็นเท่าไหร่ ก็เสารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ8 รูปภาพก็จะประมาณ เวลาวาดรูปเราก็วาดให้มันเอียงๆหน่อยจัตุรัส ประมาณนี้นะครับ ก็คือยาว ด้านละ8 8 8 8โอเค เราก็ Copy มาวางก่อน คัดลอก วางให้มันแบบ ตรงๆกันนะครับ แล้วก็ลากเส้นเชื่อม อันนี้คือเสารูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็คล้ายๆกับกล่องนั่นแหละครับ ก็คือ ตรงนี้8 8 สูง10 จงหาปริมาตรของเนื้อไม้ ปริมาตรก็คือ พื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานก็ให้เป็นด้านล่างนะกัน8คูณ8ก็ความสูงก็คือตรงนี้ก็คือ10ไหนง่ายก็ไปเร็วเลยนะครับ ปริมาตร เท่ากับพื้นที่ฐาน ปริมาตรปริซึม หรือใครจะเขียนปริมาตรเสาก็ได้ ปริมาตรเสา เท่ากับพื้นที่ ฐาน คูณกับความสูง อันนี้คูณกันได้เลย8คูณ8พื้นที่ฐาน64แล้วคูณกับความสูงก็คือ10 8 8 64 64คูณ10ได้640ข้อหน่วยข้อนี้ให้มาเป็นอ้าว ข้อนี้ เสาสูง10ฟุตนะครับ อ๋อ ไม่ใช่แล้วอันนี้10ฟุต10ฟุตต้องเปลี่ยนก่อน ก็1ฟุตเท่ากับ12นิ้ว10ฟุตก็เท่ากับ1ฟุตเท่ากับ12นิ้ว10ฟุตก็คือ120นิ้ว นี่สูงตัวนี้ก็คือ120เพราะว่าเราแปลงฟุตให้เป็นนิ้วก่อนเอา64คูณกับ120 ก็จะได้เป็น 64 คูณ 120 7,680 หน่วยปริมาตรก็คือลูกบาศก์ อันนี้จะเป็นลูกบาศก์นิ้วนะครับ โอเค เกือบจะโดนหลอกเลย เราก็ระวังเรื่องหน่วยด้วยนะครับ เรื่องฟุตกับนิ้ว โน้ตไปหน่อยว่า 1 ฟุต เท่ากับ 12 นิ้ว เพราะฉะนั้น 10 ฟุตก็เหมือนเราเอา 10 เข้าไปคูณก็กลายเป็น 120 นิ้วนะครับ เอามาข้อ 3 ต่อมาข้อสุดท้ายของหน้า 8 ห้องประชุมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งยาว 18 เมตร หน่วยเป็นเมตร กว้าง 15.5 เมตร สูง 4 เมตร เห็นไหม อันนี้เราเริ่มระแวงเรื่องหน่วยละ ก็หน่วยเป็นเมตรหมดเลย แต่ทีนี้จงหาน้ำหนักของอากาศ ซึ่งอยู่ในห้องนี้ถ้าอากาศ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร หนัก 0.008 กรัม เดี๋ยวเราเอาปริมาตรของห้องก่อนละกัน ห้องนี้เราลองจินตนาการมันก็น่าจะเป็นห้องที่ยาว 18 ยาวกว่ากว้างหน่อย ยาวกว่าด้านกว้างนิดนึง อันนี้รูปอาจจะไม่ค่อยสมจริงครับ ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ 18 มันก็คือรูปกล่อง สูงแค่ 4 เมตรเองก็อาจจะสูงไม่มาก เป็นห้องที่สูงไม่ค่อยสูง แต่ 4 เมตรก็สูงแล้ว ก็คือรูปกล่องนะครับ ก็ 18 ก็ให้เป็นด้านนี้แล้วกัน ด้านยาว ตรงนี้ 15.5 ส่วนความสูงก็ให้ตรงนี้ 4 เมตร หน่วยเป็นเมตร พื้นที่ฐาน ข้อนี้ฐานก็ถ้าเป็นรูปกล่องก็นิยมให้ด้านล่าง พื้นที่ฐานก็คือตรงนี้ สูตรคือพื้นที่ฐานคูณสูง สูงคือ 4 ปริมาตรหาไม่ยาก แต่มันจะยากตรงอากาศเนี่ย ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานก็คือเอา 18 คูณกับ 15.5 คูณสูงก็คือ 4 ตรงนี้กดเครื่องคิดเลขได้เลยเป็น 18 คูณ 15.5 คูณ 4 ได้ 1,116 ปริมาตรคือลูกบาศก์ อันนี้เมตรคูณเมตรคูณเมตรก็เป็นลูกบาศก์เมตร แต่ว่าโจทย์ถามว่ามีอากาศกี่กรัมล่ะ เราก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ ต้องโน้ตไว้ก่อนว่า โน้ตไว้หลังโจทย์ละกันว่า 1 ล้าน ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 1 ล้านลูกบาศก์ เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์ เมตร เพราะว่า เซนติเมตร เมตรเนี่ยเกิดจากเซนคูณเซนคูณเซน ก็คือร้อยคูณร้อยคูณร้อย ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ร้อยคูณกัน3ครั้งก็เป็น1ล้าน 1ล้านลูกบาศก์เซนก็เท่ากับ1ลูกบาศก์เมตร ทีนี้ เราจะเปลี่ยนลูกบาศก์เมตรให้เป็นกรัม เราลอง ก็ยก โจทย์มา ให้พวกเราดูเฉพาะตรงนี้หน่อยละกัน นี่นะ1ลูกบาศก์ 1ลูกบาศก์เซน เท่ากับ 0.008 กรัม ถ้า10ลูกบาศก์เซนก็เท่ากับ มันก็จะเลื่อนจุดไปจุดหนึ่งก็เป็น 0.8 0.08 กรัม ถ้าเป็น100ลูกบาศก์เซนก็เลื่อนไปจุดหนึ่งก็เป็น 0.8 กรัม นี่กำหนดเป็นกรัมนะ ถ้าพันลูกบาศก์เซน ก็เป็น 8 กรัม หมื่นลูกบาศก์เซน ก็ 80 กรัม แสนลูกบาศก์เซน ก็ 800 กรัม ล้านลูกบาศก์เซน ก็ได้เป็น 8,000 กรัม 8,000 กรัมนะครับ อันนี้รอบอเซนติเมตร เราก็จะได้ว่า1ล้านลูกบาศก์เซนเนี่ย มันก็คือ 8,000 กรัม แต่1ล้านลูกบาศก์เซนตัวเนี้ย มันจะเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร 1 ล้านลูกบาศก์เซนเท่ากับ1ลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็จะเท่ากับ 8,000 กรัม 3 เส้นนี้ 1 ลูกบาศก์เมตร 1 ล้านลูกบาศก์เซนก็จะเท่ากับ 8,000 กรัม โจทย์ของเราเนี่ยให้มาเป็น ลูกบาศก์เมตร เราต้องการเป็นกรัม เราก็คูณด้วย 8,000 เลย ก็เอา 116 คูณ เปลี่ยนให้เป็นกรัม คูณ 8,000 เราก็จะได้หน่วยออกมาเป็น กรัม เพราะว่า 1 ลูกบาศก์เมตรมีทั้งหมด 8,000 กรัม แล้ว 1,116 ลูกบาศก์เมตรมีกี่กรัม ก็เอา 1,116 คูณ 8,000 ก็จะได้เป็น 8928000 กรัม แต่ทีนี้โจทย์เขาไม่ได้กำหนดว่าจะให้หน่วยเป็นอะไร ถ้าบางคนบอกว่าอยากได้หน่วยเป็นกิโลกรัม ถ้าอยากได้หน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วก็เปลี่ยนกรัมให้เป็นกิโลกรัมก็หารพันอีก ก็จะได้เป็น 8928 กิโลกรัม ตรงนี้จะตอบหน่วยเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่า ขอให้เป็น กรัมหรือว่าเป็นกิโลกรัมก็ได้ เพราะโจทย์ถามหาอากาศ หนักกี่กรัม โอเคครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ